สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะอยู่กับพี่เต๋าทีวีพูลค่ะคุณผู้ชมนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะคะ อาลีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะฮะช่วยเสริมในเรื่องของการพูดคุยเจรจาต่อรอง การงานการเงินนะคะธุรกิจนะคะใช้ได้ทั้งชายและหญิงนะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวานะคะตัวลิปเนี่ยนะคะยังอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ สิ่งแรกนั่นก็คือนะคะไข่ผึ้งธรรมชาตินะคะช่วยเคลือบผิวลดการสูญเสียน้ำ shea butter ฟื้นฟูริมฝีปากที่แห้งแตกให้ชุ่มชื่น น้ำมันมะกอกนะคะปากที่แห้งแตกเป็นขุยก็จะกลับกลายเป็นปากที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมีกลิ่นหอมๆของกุหลาบด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ใครซื้ออาริเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคะหนึ่งแถมหนึ่งย้ำนะคะหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเพียงเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะฮะแล้วก็แถมฟรีนะคะเป็นการ์ดผ้ายันนะคะอภิมหาเศรษฐีรวยตลอดชีวิตนะคะมีเครื่องหมาย infinity ด้วยสีเขียวๆในมือนี้นะคะมีทั้งการงานการเงินความรักโชคลาภนะคุณผู้ชมนะฮะการ์ดอันนี้ไม่ได้ผลิตมาเล่นๆนะครับปลุกเสกด้วยนะฮะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะฮะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยตอนนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะฮะศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยสำหรับอาริเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะฮะ หายหน้าหายตาไปนานเนาะสำหรับพิธีกรหนุ่มคนนี้นะฮะเพิ่งเป็นพ่อไม้ป้ายแดงเนาะ สำหรับ พี เค นะคะล่าสุดนะคะเขาบอกว่ามีกระแสออกมาบอกว่ามีนางแบบเวียดนามใช่ไหมเช็คอินโรงแรมเดียวกันอันนี้มาจากข่าวใช่ไหม อะไรนะ ทุกสมรักเล่นหมดแล้วนะทำเอาโซเชียลจับตาหนักมากหลังนางแบบสาวชาวเวียดนามนะคะโจลี่เหงียนนะคะเธอชื่อโจลี่นามสกุลเหงียนนะคะที่เคยตกเป็นข่าวนะคะโลกใบที่สองของหนุ่มพีเคปิยวัฒน์นะคะเดินทางมาพักผ่อนที่เกาะสมุยโดยวันนี้นางแบบสาวได้โพสต์ภาพตัวเองนะในชุดเดรสสีขาวนะคะยืนอยู่ริมทะเลนะคะพร้อมเช็คอินที่โรงแรมแอสเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีและก็ใส่แคปชั่นนะคะที่แปลเป็นไทยว่าจูบพระอาทิตย์แฮชแท็กเกาะสมุยแฮชแท็กชีวิตบนเกาะนะฮะคุณผู้ชมขานะคะอันนั้นคือใครอ่ะ อ๋อเหรอเป็นแฟนเขาหรือเปล่า เออนะคะ ต่อด้วยการโพสต์ ไอ จี Story นะคะเป็นคลิปที่มีชายหญิงเดินจูงมือกันริมทะเลนะคะอืมและก็มีข้อความที่แปลเป็นไทยได้ว่าเมื่อคุณเลือกคู่ชีวิตคุณกำลังจะเลือกเพื่อกินข้าวประมาณ สองพัน มื้อเหรอเอ้ย สองหมื่น มื้อเหรอ เออเพื่อเดินทางสำหรับวันหยุดร้อยครั้งเวลาว่างบวก เพื่อนหลังเกษียณนะคะและใครบางคนที่คุณจะได้ยินวันนั้นประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครั้ง แต่หุ่นไม่น่าจะใช่ พี เค นะเธอ อ๋อเหรอ อ๋อตกใจนึกว่ารูปนางตกใจหมดเลยนะคะเออแล้วก็ในวันวันที่วันวันที่ห้าพฤษภาคมใช่ไหมหกเจ็ดก็มีการโพสต์นะคะรูปรูปรวมนะคะในหลายๆช็อตและก็มีการเช็คอินที่รีสอร์ทบนเกาะสมุยนะคะซึ่งก็เป็นเดือนซึ่งก็เป็นที่เดียวกันที่พิธีกรชื่อดังเช็คอินเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา และ พี เค ก็ได้โพสต์รูปอาหารแล้วก็นะคะหากย้อนไปในโพสต์ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อสามวันที่แล้วเนี่ย พี เค ได้โพสต์ภาพนะแก้วน้ำเปล่าพร้อมเช็คอินบ้านฟ้าอ่าอะไรนะรีสอร์ทเหรอตำบลแม่น้ำอำเภอเกาะสมุย ในแคปชั่นที่แปลว่าที่นี่ดี <laughs> ที่นี่ดี คนเราก็จับเนาะไปไหนไม่ได้เลยเนาะ เกาะเต่าก็อยู่สมุยไม่ใช่เหรอ มิสเตอร์โกลบอลหรือเปล่า มิสเตอร์โกลบอลหรือเปล่าลัน เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญบังเอิญนะครับเพราะหนุ่มพีเค ได้ตอบคอมเมนต์ของหนิงสไลฉัดนะคะหรือหนิงสไลฉัดนะคะขออภัยนะคะ ว่าจะให้มากับใครอ่ะนะคะหลังอีกฝ่ายเข้ามาถามได้โพสต์ว่าไปคนเดียวงานนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงแต่มีความมีความจริงเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะรอฟังจากปากเจ้าตัวดีกว่านะฮะอืมก็คือเช็คอินที่เดียวกัน เกาะสมุย ไม่ใช่เกาะเต่านะ ถ้าเกาะเต่านี้ก็ต้องไปอยู่กับแม่ปุ้ยนะ ไปอยู่ที่มิสเตอร์โกลบอลนะคะไปเกาะสมุยนะคะอ่ะไปเกาะสมุยเกาะมันก็ไม่ได้ใหญ่เนาะ เกาะสมุยไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายแล้วได้เจอกันหรือเปล่าอะไรยังไงหรือว่าเป็นแค่เพื่อนหรือว่ายังไง นะคะหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะคะว่า ทำไมที่เดียวกันบังเอิญจังเลยนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เดี๋ยวรอกันต่อไปนะคะอีกหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคะพิธีกร อีกหนึ่งคนจากเวทีนางงามของพี่เคนี่ก็เวที Miss Universe Thailand เนาะ อีกคนหนึ่งก็อีกเวทีหนึ่งเนาะ แมทธิว ลิเดียภรรยานะคะเขาบอกว่าฉุนจัดโจรขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของแมทธิวดีนนะคะทำเอานักร้องนักแสดงชื่อดังลิเดียนะคะเดือดขั้นสุดนะคะเมื่อเจอโจรใจกล้ามาขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของสามีนะคะแมทธิวดีนพร้อมกับเปิดคลิปหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะคะเออนี่อะไรเวสป้าเหรอลัน รถบ้านรถไฟฟ้าเหรอ โดยทางด้านลิเดียก็ได้ออกมาโพสต์คลิปกล้องวงจรปิดนะคะขณะที่โจรชายหญิงขโมยมอเตอร์ไซค์นะคะ ของค่ายมวยพร้อมเขียนแคปชั่นว่ากล้ามากโจรขโมยรถมอเตอร์ไซค์พี่แมทนะคะ ชายหญิงคู่หนึ่งนะคะแกล้งทำเหมือนจะมาเปิดห้องพักของค่ายมวยแต่อาศัยจังหวะเผลอของพนักงานแล้วฉกกุญแจมอเตอร์ไซค์ขับหนีออกไปเลยเราจะให้เวลาคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอามอเตอร์ไซค์มาคืนเพราะพนักงานต้องใช้ในการทำงานกล้องวงจรเห็นหน้าของพวกคุณชัดเจนมากถ้าไม่อยากติดคุกคดีลักทรัพย์คดีลักทรัพย์นี่ถ้าเกิดเขายังไม่แจ้งความใช่ไหม ถ้าเขาถ้าเขาเกิดเขาถ้าเขาแจ้งความเนี่ยมันจะกลายเป็นคดีอาญาแผ่นดินซึ่งจะถอนแจ้งความไม่ได้มันจะกลายเป็นลักทรัพย์นะคะ ก็รีบเอามาคืนแฮชแท็กใครรู้จักบ้างแฮชแท็กช่วยบอกหน่อยนะคะ การที่เข้าไปเอาของในบ้านเขาเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าลักทรัพย์ลัน ลักทรัพย์ถ้าเจ้าของยังไม่แจ้งความนะพี่ไม่แน่ใจนะยังไม่ได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่เป็นอาญาแผ่นดินนะ เอาไปคืนเนี่ยเขาก็ยังแค่ตำหนิติเตียนต่อว่าได้แต่ถ้ามันเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงไปแล้วเขาไปแจ้งความดำเนินคดีมันจะกลายเป็นอาญาแผ่นดินซึ่งมันจะยอมความไม่ได้ นะคะมันจะยอมความไม่ได้ ไม่ว่าลิเดียจะยอมหรือแมทธิวจะยอมก็ยอมไม่ได้แล้วเพราะว่าการลักทรัพย์มันเป็นอาญาแผ่นดินนะคะนี่นะคะเข้าไปขโมยนะคะจุ๊บแจงนะคะเห็นหน้าชัดเจนเลยนะคะจุ๊บแจงนะคะไปจุ๊บแจงของเขานะคะเออนะคะ เออต่อมาเอายังไม่จบเหรอ ต่อมานะคะลิเดียก็ได้แคปภาพใบหน้าของชายหญิงคู่นี้พร้อมใช้สติ๊กเกอร์นะคะ ตัวเงินตัวทองเนี่ยนะคะเซ็นเซอร์นะคะตัวเงินตัวทองเลยเหรอ ทับอีกทีทั้งนี้นะครับบุ๋มปนัดดาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อย่างเดือดว่า อะไรอ่ะ อะไรอ่ะลันอ่านว่าอะไรอ่ะ อ๋อจะเซ็นเซอร์หน้าทำไมเหรอเปิดหน้าไปเลยค่ะไม่ต้องปิดเราจะได้ระวังตัวกับคนแบบนี้เดี๋ยวเขาฟ้องไง เดี๋ยวมันฟ้องกลับไงก็เซ็นเซอร์ไปก่อนไม่เป็นไรหรอกนะคะอืม นี่นะคะคือโฉมหน้าของโจรที่เข้าไปจุ๊บแจงมอเตอร์ไซค์เขานะคะเป็นลักทรัพย์นะคะ ลักทรัพย์ แต่ถ้าเกิดเขาแจ้งความดำเนินคดีผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเขาแจ้งความดำเนินคดีมันก็จะกลายเป็นอาญาแผ่นดินไม่สามารถที่จะยอมความได้ คุกกี้นะคะ คุกกี้เสี่ยงเสี่ยงตายนะคะ คุกกี้อย่างเดียวนะคะลักทรัพย์ในเวลากลางวันเนาะ อืมลักทรัพย์นะคะอันนี้ลักทรัพย์จุ๊บแจงนะคะเออก็รีบเอาไปคืนเขาค่ะเขายังให้โอกาสนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงยังรัน กูว่าเลยแล้วมั้ง เลยแล้วนะคะถ้าเอาไม่ไม่เอาไปคืนก็โดนจุ๊บก็โดนลักทรัพย์ในเวลากลางวันนะคะเป็นคดีอาญาแผ่นดินคดีหนักนะคะคดีนี้นะคะ นอนคุกกี้นะคะเออคุกกี้เสี่ยงเสี่ยงตายนะคะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะคุณผู้ชมขานะคะมาใช้ลิปสติกดีๆกันดีกว่านะคะสำหรับลิปมันนะคะใช้ได้ทั้งชายและหญิงนะคะ อยากจะได้อะไรก็ขอเข้าไปการงานการเงินนะคะขอเข้าไปเลยสำหรับอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะช่วยเสริมเสน่ห์ในการพูดคุยนะคะต่อรองเจรจาไปสมัครงงสมัครงานทั้งผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดนะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวาเนื้อลิปเนี่ยนะคะสกัดจากธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไขผึ้งธรรมชาติช่วยเคลือบผิวนะคะลดการสูญเสียน้ำ shea butter นะคะฟื้นฟูริมฝีปากที่มันแห้งแตกให้กลับมาชุ่มชื่นนะคะน้ำมันมะกอกปากที่มันแห้งไปแล้วเมื่อทาลงไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะไม่แห้งไม่เป็นขุยนะคะมีกลิ่นหอมๆบางๆของกุหลาบด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอาริเทียวันนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็แถมให้ฟรีสำหรับผ้ายันอภิมหาเศรษฐีรวยตลอดชีวิตปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะฮะ ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรอันนี้ให้ฟรีนะคะพร้อมกับลิปสติกอีกหนึ่งแท่งงั้นหนึ่งแถมหนึ่งนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อถ้าไม่ได้สั่งซื้อก็ไม่มีสิทธิ์นะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะอยากจะโชคดีการงานการเงินโชคลาภดีๆต้องอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะคะในการติดตามนะคะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ